คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดงานอบรมเชิงปฏิบัติการ Creative and Produce Music Video Workshop ซึ่งงานในครั้งนี้เป็นการเวิร์กช็อปในโครงการประกวด มิวสิกวิดีโอเพลง ไม่มีอะไรไกลเกินฝัน To be Number One ชิงถ้วยพระราชทานทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ครั้งที่ 3 พร้อมทุนการศึกษากว่า 20,000 บาท แต่ก่อนที่เราจะไปฟังการเวิร์กช็อปจากกูรูในด้านการทำมิวสิกวิดีโอแล้วก็ไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของงานนี้กันก่อนค่ะ
สำหรับโครงการประกวดมิวสิกวิดีโอนะคะไม่มีอะไรไกลเกินฝัน To be number one ชิงถ้วยพระราชทานของทุนกระหม่อมหญิงนะคะพร้อมทุนการศึกษาของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ในครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ เรามีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ ถือว่าเราเป็นสถาบันการศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนทางด้านสื่อสารมวลชนนะเราต้องการเป็นเวทีให้กับสังคม โดยเฉพาะน้องๆเยาวชนได้ตามหาความฝันของตัวเองนะคะว่า มาดูว่าจริงๆแล้วตัวเองชอบทางด้านนี้ไหมนะคะค่ะดังนั้นเราจึงทำโครงการนี้อย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ค่ะ แล้วก็โครงการก็จะแบ่งออกเป็น 2 ระยะด้วยกันระยะแรกอย่างวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการให้ความรู้นะคะเป็นเวิร์กช็อปโดยเชิญ ผู้กำกับหรือเป็นโปรดิวเซอร์ที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงนะคะที่ทำ MV จริงๆ ได้รับรางวัลการันตีเลยค่ะ ก็มาให้ความรู้กับน้องๆนะคะทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายค่ะ ก็คาดหวังนะคะว่าโครงการนี้ก็คงจะ เป็นอะไรที่ทำให้น้องได้ทำกิจกรรม ดีๆนะคะ เพื่อตัวเองแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
สำหรับการเวิร์กช็อปในครั้งนี้มีวิทยากรที่ถือว่าเป็นกูรูในด้านการทำมิวสิกวิดีโอถึง 2 คนด้วยกันที่จะมาให้ความรู้กับน้องๆค่ะ ไปรู้จักกับพี่เขากันเลยค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่ <coughs> วัยอย่างเงี้ยที่ว่าดี คือแสดงว่ามีความสนใจ ในด้านนี้ที่บอกอย่างหนึ่งคือ บ้านเราเนี่ย มันไม่มีคณะมิวสิกวิดีโอ สังเกตไหมจะมีภาพยนตร์มีโฆษณา มันไม่มีอยู่ในหลักการสอนอะ reference หรือตัวอย่างเป็นส่วนหนึ่งแต่เราต้องใช้ให้เป็น มันต้องเอาวิธีคิดเข้ามาไม่ใช่บอกว่า เห็นเขาถ่ายแบบนี้แบบนี้เป๊ะเลยก็แบบนี้ไม่ได้แล้ววันนี้ มันจะเป็นส่งผลในด้านลบทันทีให้กับ ศิลปิน โดนด่าเขาไม่นับถือศิลปินคนนี้แล้ว เพราะว่าเราไปก๊อปงานต่างประเทศมา เป็นผล เป็นดาบสองคมเลยอะตอนนี้ พี่กำลังจะยกตัวอย่างว่าตอนนี้มันต้องจาก คนเป็นผู้กำกับหรือคนที่จะทำมิวสิกวิดีโอเนี่ย มันต้อง เกิดจากตัวตนเรา พอสมควรละวันนี้ มันยังไม่สามารถที่จะไปแบบนั้นแบบนี้ไปหยิบของคนนั้นคนนี้มาทำได้ เพราะมันมีคนดูอยู่เยอะมาก คุณสมบัติของผู้กำกับที่ดีในการทำ MV ก็อย่างที่บอกว่ารักเสียงเพลงสองคือสิ่งที่เราต้องสิ่งที่เราต้องอย่างหนึ่งคือการตีโจทย์เพลง ตีอารมณ์ของเพลง สมมุติว่าเพลงแบบเนี้ยมันเป็นเพลงบอกว่าอะไร เราฟังแล้วเรารู้สึก น้ำตาไหลว่ะ เราจะต้องทำมิวสิกวิดีโอยังไงให้มันรองรับอารมณ์ แต่ทุกอย่างโจทย์ทุกอย่างถ้าเป็นในระเข้าสู่ระบบอาชีพนะเขาจะมี เขาเรียกว่า เราจะมาทำอิสระแบบนี้ไหมเขาจะมี กรุ๊ปคือค่ายเพลงนั่นแหละ มีค่ายนี้ค่ายนี้เขาจะเป็นคนคอย คิดก่อนเรา คิดคอนเซ็ปต์ศิลปินเขาหรืออะไรว่าอยากได้มิวสิกวิดีโอแบบไหน แล้วเขาก็จะเลือกใช้ผู้กำกับที่ถนัด มิวสิกวิดีโอในแต่ละแบบ ถ้าถนัดเล่าเรื่องต้องคนนี้ ถ้าถนัดถ่ายหล่อๆต้องคนนี้ แต่สำหรับน้องๆไม่มีลูกค้า เราคิดจะทำแบบไหนทำเลย อิสระ เรามองเห็นอย่างเงี้ยเพลงนี้เราทำแบบนี้รู้สึกแบบนี้มันทำได้เลยมันดีตรงนี้ไงที่มันยังไม่ได้เป็นอาชีพเป็นการฝึกหัด ส่วนในเรื่องของ production เนี่ยพี่ว่าพี่คงสอนไม่ได้ แนะนำไม่ได้ เพราะว่าพี่ไม่ใช่สายนั้นว่าถ่ายสวยอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นผู้กำกับเราก็จะมีตากล้องมีคนตัดต่ออย่างเงี้ยก็ สอนวิธีใช้ไม่ได้อะแต่ มันรู้แต่ว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้เฉยๆถ่ายก็จะรู้แค่ว่าเออถ่ายไม่สวยว่ะ แก้แสงใหม่หน่อยดิเขาก็ไปจัดการให้ แต่ให้บอกไปจัดแสงแบบทำไม่เป็น ไม่เป็นเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเวิร์กช็อปกับวิทยากรคนแรก ถือว่าน้องๆคงได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยค่ะ เราไปดูวิทยากรท่านต่อไปกันเลยค่ะ ว่าพี่เขาจะมีวิธีแนะนำอะไรให้กับน้องๆกันบ้าง
สมมุติว่าถ้าเพลงเนี่ยเกรด A เลย และ MV เนี่ยห่วยมาก คือห่วยแบบห่วยสุดเลยอ่ะ อันเนี้ยเพลงก็ยังขายได้อยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะหัวใจมันคืออยู่ที่ตัวเพลงถูกไหมฮะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีภาพจำที่น่าสนใจมากนัก แต่สมมุติว่าถ้าเพลงกลางๆและ MV ดีเนี่ย ก็จะช่วยบวกขึ้นไปนิดนึง แต่ถ้าเพลงห่วย เพลงห่วยเลยนะไม่ติดหูเลย แต่ MV ดีมากเลย อันเนี้ยทำให้ตายยังไงเพลงก็ไม่ดัง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวเพลงนะเพราะว่ามิวสิกวิดีโอหัวใจของมิวสิกวิดีโอคือเพลงเหมือนเวลาเราทำภาพยนตร์เราทำหนังเนี่ยหัวใจของการทำภาพยนตร์เนี่ยมันก็คือบทภาพยนตร์ คือต่อให้เอาต่อให้ดาราดังขนาดไหนเนี่ยมาเล่นแล้วบทภาพยนตร์ห่วย คนดูยังไงก็ไม่สนุก แต่ถ้าบทภาพยนตร์ดีแต่ว่า production อาจจะไม่ได้ดีมากนักดาราอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จัก แต่ว่าโอเคกับบทเหมาะกับบทเนี่ยเราดูเราก็จะรู้สึกไปกับมันถูกไหมครับอ่ะนะครับวันนี้เนี่ยโจทย์เพลงของเราเนี่ยคือเพลงชื่อว่าไม่มีอะไรไกลเกินฝันนะครับเป็นเพลงของ To Be Number One นะครับเขาก็ของทูนกระหม่อมนั่นเองซึ่งพี่คิดว่า ทั้งชีวิตนี้ถ้าเกิดน้องไม่ได้ทำมิวสิกวิดีโอน้องก็ไม่มีทางจะเอาเพลงนี้มาเปิดฟังแน่นอน ถูกไหมครับ ถูกใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ซึ่งแต่ไม่เป็นไรครับในเมื่อมันเป็นโจทย์ที่เราจะต้องตีมันออกมาให้ได้นะครับ ทุกคนเนี่ยทำมิวสิกวิดีโอได้ครับ ไม่ต้องกลัวว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนูจะทำได้หรือเปล่า ผมจะทำได้หรือเปล่า ผมไม่เก่งเลขเลย ไม่เกี่ยวเลยฮะคือทุกคนถ้ามีความคิดมีจินตนาการเนี่ย ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วทำได้แน่นอนนะครับ
คำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยความรัก ด้วยความ ตลอดไป
เราไปถามความรู้สึกของวิทยากรกันนิดนึงค่ะ ว่ารู้สึกยังไง และมีวิธีแนะนำอะไรดีๆให้กับน้องๆในการทำ MV กันบ้างค่ะ
จริงๆ คือพูดถึงการทำผลิตมิวสิกวิดีโอคงเน้นไปที่ ให้น้องๆเขามีวิธีการคิด ว่าเพลงนี้จะทำ music แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่จะเป็นในการเชิงปฏิบัติ คือตอนนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ง่ายหน่อย แล้วก็ลองทำเล่นๆกันสนุกอะไรเงี้ยที่บ้านเด็ก มัธยมเด็กได้หมดก็คือ เอาเพลงที่ชอบก่อน อยากฟังเพลงนี้ชอบเพลงนี้จะทำเป็นแบบนี้ พี่ว่าทำเลย แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะไปไหนก็ลง YouTube เอาให้เพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพื่อนจะชอบไม่ชอบเอง อันนี้เป็นการฝึกฝน พี่ว่าถ้าชอบ อย่างนี้ละ แล้วประกอบกันกับสนใจดูมิวสิกวิดีโอของเราบ้างของต่างประเทศบ้างพี่ว่า ถ้าอยากทำปุ๊บก็เริ่มเลย พี่ว่าไม่มีผิดมีถูกเหมือนฝึกไปเรื่อยๆ
ก็วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรตินะครับมาเป็นวิทยากรนะครับก็พูดคุยเรื่องการผลิตมิวสิกวิดีโอนะครับให้กับน้องๆด้านหลังเลยนะครับก็ ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้มาแชร์ความรู้ให้กับน้องๆมัธยมเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นมหาลัยแต่คราวนี้เนี่ยเป็นมัธยมเนี่ยมันก็เจ๋งตรงที่ว่าโอ้โหระดับมัธยมเนี่ยยังสนใจในการทำมิวสิกวิดีโอแล้วเลยนะฮะแสดงว่าเขาต้องมีความตั้งใจมากๆแน่นอนครับก็วันนี้ก็เตรียมความรู้มาเต็มที่ครับเพื่อจะมาแชร์ให้น้องๆครับสำหรับน้องๆหลายคนนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาทำงานในสายอาชีพมิวสิกวิดีโอนะครับไม่ว่าจะทำโฆษณาหรือภาพยนตร์ก็ตามนะครับก็สิ่งเดียวครับที่พี่อยากจะฝากเอาไว้นะครับน้องไม่จำเป็นต้องตั้งใจเรียนให้ได้เกรด 4 ได้เกียรตินิยมหรือว่าจะต้องแบบ มีอุปกรณ์ราคาแพงในการทำงานครับน้องแค่มีชิ้นงานครับหมั่นทำงานเข้ามาให้เยอะเข้าไว้ครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำงานเนี่ยมันจะทำให้เราพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็งานเหล่านั้นนั่นแหละครับที่จะทำให้น้องสามารถเอาไปยื่นแล้วก็สมัครงานทำให้ทาง ผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาเห็นได้ว่าเอ้ยเด็กคนนี้ทำงานได้ครับก็ยังไงก็ขยันขยันครับทำงานเยอะๆเข้าไว้ครับอย่าท้อครับผม
หลังจากที่ไปฟังพี่ๆวิทยากรพูดกันไปแล้ว ไปถามความรู้สึกของน้องๆกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์ค่ะ
กิจกรรมวันนี้ก็ทำให้รู้ว่าการทำ MV ทำเป็นยังไงค่ะ ก็สนุกดีแล้วก็ได้เจอคนที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญ
แล้วก็ทำให้เราได้แบบว่ามีแรงบันดาลใจที่จะผลักดันในการที่อยากจะทำ MV แล้วก็แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นนะคะ
สวัสดีครับพวกผมก็มาจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศนะครับ ที่มาก็เพราะว่าโดยส่วนตัวก็สนใจเกี่ยวกับ พวกงาน MV พวกนี้ครับเพราะว่าส่วนตัวผมชอบทำงานเกี่ยวกับแบบที่มันเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็เลย สนใจที่จะมาดูเผื่อแบบเป็นแนวทางเพราะพวกผมก็ม.6 แล้วก็จะได้เลือกสายอะไรแบบเนี้ยครับ
อยากทำเกี่ยวกับงานตัดต่อวิดีโออะครับ เวลาที่โรงเรียนมีงานผมก็จะถ่ายแล้วก็ทำวิดีโอครับ ทีนี้ผมอยากทำให้มันดีขึ้นก็เลยมางานเนี้ยครับ
ส่วนผมอะครับอยากรู้ว่า MV ใน เรื่องเนี้ยครับต้อง ศึกษายังไงแบบต้องตั้งมุมไหนทำอะไรต้องมีองค์ประกอบอะไรมั่งอะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
จากโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์นะครับ
นะครับผมก็วันนี้นะครับที่เรามาฟังเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการทำ MV ใหม่ๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิด ว่าทำยังไงให้ออกมาดูดีครับ
แล้วก็รู้จักวิธีกำกับภาพว่าต้องตรงไหนเป็นยังไง แล้วก็เลือกสถานที่ยังไงให้เหมาะสมกับว่า MV ที่เราจะทำอะครับ
และนี่ก็เป็นโครงการดีๆ กับโครงการประกวดมิวสิกวิดีโอเพลง ไม่มีอะไรไกลเกินฝัน To be number one ชิงถ้วยพระราชทานทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ครั้งที่ 3 ของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ถือได้เลยว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเลยทีเดียวค่ะ ที่เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้มาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ แถมเป็นเวทีที่ให้น้องๆ ได้แสดงความสามารถทางความคิดออกสู่สายตาประชาชนอีกด้วยค่ะ